โอ้ย ถึงแล้วอ้าวคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนในรายการเริงร่าราตรี
เริงร่าราตร
วันนี้อยู่กับฝันค่ะ
ี แล้ว
เอา
อ้าว
กระต๊อบอ่ะ
จะตกใจทำไม
กระต๊อบไปไหนอ่ะ
คือ ผมแนะนำตัวก่อนละกันผมนัดนะครับวันนี้อาสามาแทนตอบเพราะว่า
เออ ค่ะ ทำไมอะไปขัดขามันเหรอ
จริงๆ จริงๆรู้ว่ารายการนี้มีทั้งของกินแล้วก็พาไปเที่ยว
<laughs> เออ ใช่ ใช่
ก็เลยขอมาลองบ้างดีกว่า
ใช่ตอบมันพลาดไม่เป็นไรนะคะปล่อยมันไปนะเอาวันนี้อยู่กับฝันแล้วก็นัดนะคะ
เออ ครับผม
เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่
นี่เลยร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุค
<laughs> ระวังนะระวังเขาเอาไป
ไป จะดีเหรอ
อย่านะคะหมายถึงว่าไข่ต้มอะไรอย่างนี้ไข่ไก่นะคะอยู่กับเราสองคนในวันนี้ได้เลยนะรับรองว่าอิ่มแล้วก็มันแน่นอนนะคะ
อ๋อ อ่ะ ทั้งอิ่มทั้งมันเลยเหรอ
ใช่
อย่างนั้นเลย
มันไหมทำหน้ามันสิ
อันนี้ต้องสุดพิเศษด้วยใช่ป่ะเพราะว่าวันนี้ท็อปไม่มา
ทำหน้ามันสิ เออ
ขอพิเศษกว่าทุกเทปเลยได้ไหม
สมน้ำหน้ามันนะคะ
เออ
เอาล่ะนะแต่เราจะบอกกันก่อนนะคะเทปนี้เนี่ยอาจจะเป็นเทปที่แบบทำท้าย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 แล้ว
อ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าต๊อบไม่มา
เขาไม่มาใช่ป่ะ
โอ้ไว้อะไรดีกว่า ไม่ใช่
เดี๋ยวจะบอกว่าไว้อะไรดูวันนี้เสื้อ
เออไม่ได้นัดนะ
ไม่ได้นัดกัน
ไม่เราจะบอกว่าคือเราเนี่ยเป็นเรื่องร่าราตรีกันมานานแล้วแต่ว่ามันไม่สะใจเราอยากจะพาคุณผู้ชมไปตั้งแต่ไก่โห่
อ่า
คืออยากจะไปถึงเช้า อยากจะไปตั้งแต่ไก่โห่ไง
อ๋อจริงๆแล้วคือถ้าอยู่กับฝันนี่คือเห็นต๊อบบอกมาเหมือนกันว่าจะต้องเยอะทุกอย่างต้องเยอะมากๆอย่างนั้นเลยโอเค
ใช่ ไม่คือแบบมันเที่ยวแต่ตอนกลางคืนไม่สะใจไงนะมันก็ต้องแบบตั้งแต่ไก่โห่ตื่นมาตั้งแต่เช้าเที่ยวตั้งแต่ทั้งวันเลยใช่นะคะเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการแต่ว่าวันนี้เนี่ยเหมือนเดิมก่อนหิวแล้วไม่ไหวแล้วไปเข้าไป
อ่า อย่างนั้นเลยใช่ไหมโอเค ได้ อย่างนั้นตลอดไปไปครับไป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 
ก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคเฮ้ยที่นี่เขามีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะ
When I was young, the smallest trick of light could catch my eye. Then life was new, and every new day I thought that I could fly. I believed in what I hoped for, and I hoped in things unseen. I had wings and dreams could soar. I just don't feel like flying anymore. When the stars threw down their tears,
หาที่นั่งกันดีกว่า
what
ตรงไหนดี
ฉันว่าโต๊ะใหญ่สุดเพราะว่าดูจาก
เอานี้เลยใช่ไหม
ตัวเพื่อนแล้วเพื่อนต้องกินเยอะอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยจริงๆเป็นคนตัวเล็กน่ารักนะ
หรอแต่อ๋อแต่จอมันกว้าง
เออที่เห็นนี้มันคือใช่ภาพลวงตา
เออจ้าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศชอบไหม
โอเคบรรยากาศคลาสสิกย้อนเยอะมากอ่ะ
ย้อนไหม ย้อนเยอะมากเนาะ50 กว่าปี <laughs> ตามอายุเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปอุ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ได้ไม่ได้อัพหน่อยอัพสถานที่ยัง
มากมากเลย50 กว่าปี ถ่ายรูปอีกแล้ว เอา ได้ เอาด้านไหนดีอะ
เนี่ยด้านเนี้ยแหละด้านเนี้ยสวยสุด <laughs> พร้อมเสมอ
คือจะบอกว่าสวยแค่ด้านเดียว
ไม่ขี้เกียจลุก
อ่ะโอเค
ถ่ายรูป2 นิ้วนะ โอเค
ยัง
เอาเหรอ
โอเค หนึ่งสอง เฮ้ยน่ากลัวชัตเตอร์มากเลยอ่ะ
สวยมากอย่างนี้
นี่เลย
เฮ้ยไปซื้อมาตอนไหนอะอุ้ยเขาห้ามสูบบุหรี่ออกนะ
อันนี้มันเป็นหมากฝรั่ง
เดี๋ยวเด็กๆเซ็นเซอร์เอาเหรอ
เออ
เอาแล้วถ้าเด็กๆที่เขาเกิดไม่ทันนะ
รู้จักปะเนี่ย
วาย
คือฝันจะบอกว่าฝันเกิดไม่ทัน
<laughs> ทันเอามากินก่อนเลยปากเหม็นมาก
เออมากมากอ่ะ
เกลียดจังเลยอ่ะ
แล้วนี่รู้จักปะ
อะไรนะมันจะมีหนังเรื่องนึงอะตอนนั้นอะ
เกิดไม่ทันเราก็เกิดไม่ทัน
หรอปากเหม็นมากอะกินมาเมื่อไหร่ นี่ไงโอ้โห
เออ
หุย สีสันสวย
อันนี้เป็นบุหรี่ที่มีหลายสีมาก
หรอคือแล้วแต่ชอบสีใช่ไหมโอเค
เออใช่
ให้เพื่อนสีเขียว แต่จะได้กิน เดี๋ยวเถอะ
อันนี้เราต้องแกะ
งา
แล้วดูมันเลอะเทอะไปหรือเปล่า
ทำไมอะเป็นคนเรียบร้อย
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ทำไมอะ
เดี๋ยวเฮ้ยกลืนมาแล้วเหรอ
ว่าหวัง กินเป็นไหมเนี่ย
มันดูยากไปนิดนึงนะเนี่ย
แต่ว่ากินไม่เป็นเนี่ยเกิดก่อนไปเร็วใช่ไหมเร็วมากใช่ไหม สั่งเมนูเลยค่ะ <laughs> ที่นี่เขาต้องเรียกแบบนี้นะ
อย่างนั้นเหรอ
ขอเมนูหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ ยพี่ยุ้ยสวัสดี
สวัสดีครั บ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านนะสวยไหม
นี่เลยนี่เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ลุกให้เขานั่งเดี๋ยวนี้
มาเลยมาเลยมาเลยนี่เลยครับเชิญอยู่ด้านนี้
พี่ยุ้ยเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลยครับ
พี่ยุ้ยอ่ะคือเราสองคนเป็นคนเรียบร้อยมาก
เชื่อค่ะ
เดี๋ยว อันนี้ปลาใส่มา
ขอเก็บโต๊ะก่อน
เก็บโต๊ะกันนะครับ
อายพี่ยุ้ยมากพี่ยุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะถือว่าเป็น prop ส่วนหนึ่ง
จะสวยไปไหนเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
คือเมื่อกี้เดินสวนกันเราก็คิดว่าเอ๊ะเป็นลูกค้าหรือเปล่าเพราะสวยขนาดนี้
เออ จะสวยไปไหน
อืม
ไม่คิดว่า
เดี๋ยว
แต่
เป็นเจ้าของร้าน
พี่เลี้ยงข้าวค่ะไม่เป็นไร
ขอบคุณครับพี่
ไม่เป็นไรค่ะเราเตรียมมาแล้วแล้วเราจะสั่งแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเลยใช่ไหมคะ หุยเพื่อนชอบกินไข่เพื่อนต้องสั่งนะจ๊ะ
ต้องถามพี่ยุ้ยว่ามีอะไรแนะนำมั่ง
มีอะไรน่าสั่งบ้างคะแม่เนี่ยแบบแนะนำ
จริงๆน่าสั่งทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่
ครับผม
แต่แนะนำของทานเล่นก่อนดีไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ปีกไก่ทอดดีไหมคะ ปีกไก่ทอดของทางร้านเนี่ยก
ปีกไก่ทอด
อือฮึ
รอบได้ใจมากต้องลองเลยค่ะ
หรอ หรออธิบายยากใช่ไหม
ถ้ากรอบได้ใจนี้ต้องลองจริงๆ
ต้องลองแล้วก็
เอาไหมเอาไหมคุณ
ปีกไก่เอาค่ะ
แนะนำเลยแล้วก็
ปีกไก่ เอาไข่อันนึงเอาไข่เนี่ย
แล้ว ไข่นี่แนะนำเป็นยำไข่ตานีค่ะ
นี่
ยำไข่ตานีต้องยำไข่ตานีด้วย
ใช่
โอเค
ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน
แน่นอนอ่ะสองละยำไข่ตานี
แล้วก็เป็นหนักๆหน่อยดีไหมคะ
ได้ค่ะอะไรคะ
เป็นข้าวดีไหมคะ
วางบนหัวนัดได้เลยค่ะหนักๆเอาเหรอ
อันนี้หนักเกินไปหรือเปล่า
ชอบทานเป็นแบบปลาทูทอดไหมคะเรา
อ่ะ
ดูดี
มีข้าวผัดปลาทูลุยสวนค่ะ
คือแบบเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยพี่พนักงานเสิร์ฟก็ต้องแต่งตัวย้อนยุคกันด้วย
ใช่แล้วค่ะตามคอนเซปต์ของร้านเราเลย
แล้วพี่ยุ้ยมาที่นี่ทุกวันนะคะ
ก็เกือบทุกวันค่ะ
คือที่จะถามเพราะพี่ยุ้ยจะต้องแต่งตัวย้อนยุคนี้ทุกวัน
อย่างนี้ทุกวัน
<laughs> ก็ไม่เชิงค่ะ
ก็ไม่เชิง
ค่ะ แล้วพี่ยุ้ยแบบมีไอเดียอะไรทำไมถึงแบบทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวย้อนยุคแบบเนี้ย
คือยุ้ยเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของทางร้านนะคะแล้วก็คือร้านเนี้ยเป็นกลุ่มเพื่อนๆคิดกันขึ้นมาเราอยากได้ร้านที่เป็น
ครับผม
บ้านนะคะ
อืมค่ะเดี๋ยวสักพักเมนูเราจะมาละตอนนี้ก็เริ่มไม่ไหวแล้วโคกคากโคกคอก
ไม่ไหวแล้วคือ
นิดนิด
ไม่เคยเตรียมพร้อมอะไรมาเลย
นิดนิดมีแต่หัวกับไส้
กะมาหวังที่นี่อย่างเดียว
ใช่โอ้ย
หวังข้างหน้า
ที่ทำรายการนี้นี่คือเสนอตัวเองเลยนะ
อย่างนั้นเลย
ใช่พอรู้ว่าต้องมากินอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเป็นคนแบบนี้ครับพี่
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังใช่
ไม่ผิดหวังใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ไหมคะ แล้วที่นี่เปิดมานานแค่ไหนนะคะพี่ยุ้ย
เปิดตั้งแต่เดือนธันวาเมื่อปีที่แล้วค่ะ
อืม
ก็ประมาณ8 เดือน
ก็ถือว่าเริ่มนะสำหรับ
8 เดือนแล้ว
ใช่
ธุรกิจเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ผลตอบรับดีค่ะ
อืม
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราก็พยายามควบคุมคุณภาพอาหารของเราไม่ใส่ผงชูรสเลยแล้วก็
ค่ะ
พวกเครื่องปรุงทุกอย่างเราทำวันต่อวันค่ะ
อามาแล้ววันต่อวันนะคะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
ขออนุญาตคายหมากฝรั่ง
ครับ
<laughs> ติดก่อน
เอ้าคุณคายเหรอผมกลืนไปแล้ว
โอ้ยไว้ตายแล้ว น่ารักเกินแล้ว
ครับผม
อันนี้จะเป็นไก่ทอดสูตรแม่ปาน
Of yellow flowers underneath the sun.
เพราะว่าเจ้าของสูตรคือแม่ปานเป็นคนคิดเป็น
แม่ปานคือ
ที่อื่นไม่มีแล้ว
แน่นอนค่ะเพราะว่าแม่ปานเป็นเจ้าของสูตรก๋วยเตี๋ยวที่ร้านและก็
โอ้โห
อืม
เจ้าของสูตรไก่นี้เลย
อืมอร่อยจริง
แล้วอันนี้ค่ะเป็น
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
ยำไข่ตานี
Tiny dreams, filling up his arms with flowers bright.
ที่บอกคือ
ยำไข่ตานี
ไฮไลท์ของเราคือไข่ต้มเยิ้มๆเลยนะคะ
ยางมะตอยใช่ไหมคะ
อย่างมะตูมค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วเรามีน้ำยำอันนี้ค่ะราดลงไปกลมกล่อม
เออ
อ๋อ
กำลังดี
อันนี้เป็นน้ำยำ
ใช่แล้วไม่เผ็ดมาก
ทานด้วยกันอันนี้ต้องทานกับไส้กรอกด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะจะเสิร์ฟคู่กันมาอย่างนี้
อืม
แล้วก็อันนี้ที่บอกว่าของง่ายๆเรามาทำให้อร่อยยิ่งขึ้นคือ
เฮ้ยแต่มันแต่
ไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวกะเพรา
ใช่
กะเพรา
ค่ะเราเอากะเพราเนี่ยค่ะมาผสมไข่เจียวแล้วก็ทำเป็นข้าวไข่เจียวก็จะตัดความเลี่ยนของไข่เจียวไปได้
อ๋อ อ๋อ เราก็รอช้อนส้อมไป
โอ้โห ใช่
อยู่ข้างๆอืมไม่รู้
นะ คือเราก็ไม่อยากจะบอกอะแต่จริงๆน่าจะรู้
<laughs> มัวแต่จะกินค่ะขออนุญาต
คือมัวแต่จะใช้มืออย่างเดียวขอบคุณครับ
ใช่เป็นคนมีมารยาทน้อย
ครับ
มารยาทต่ำมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะพี่ยุ้ยแล้วอะไรต่ออันโน้นอันโน้นปลาทูใช่ไหม
แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเป็นข้าวผัดปลาทูลุยสวน
Endless mercy weight I could not lift.
ค่ะ
ข้าวผัดปลาทูลุย
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
สวน
ให้นึกถึงไปตอนเด็กๆว่าปลาทูที่คุณแม่ชอบแกะให้เรากิน
อืม
เอามาทำเป็นข้าวผัด
อืม
มีเครื่องเคียงเป็นเหมือนคล้ายๆเมี่ยงนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ทานคู่กับน้ำพริกกะปิค่ะรับรองว่ากลมกล่อม
เออ โอ้โห
อันนี้คู่กันเลย
มาก ใช่แล้ว
นะครับ
เด็กๆทานได้คือไม่ต้องใส่พริก
อันนั้นของฉัน นี่
ครับ
ถ้าผู้ใหญ่ก็ใส่พริกลงไป
อืม
กลมกล่อมกำลังดีค่ะ
อ๋อ ก็คือเลือกไปเองใช่ไหมชิมก่อนนะงั้นน่ะชิมแต่ข้าวก่อนเราจะได้รู้ว่าแบบ
อย่างนั้นเลยทีเดียว
เขาเรียกว่าอะไรเพียวๆเป็นยังไงไก่เมื่อกี้ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะนัดลองลองอืม
ใช่ปะ
แนะนำ
โอ้ยเดี๋ยวไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไก่
ฮะ
<laughs> เป็นวิญญาณไปแล้ว
ย่อย
วิญญาณไปแล้ว
ย่อยไปแล้ว
โอเคนั้นเดี๋ยวผมขอลองชิมบ้างนะครับก็เป็นไงบ้าง
ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ข้าวก็อร่อยจริงๆจริง
ลองชิม
จริงๆวะ
อืม คือบางอย่างบางคนเนี่ยไม่ค่อยชอบทานปลาอย่างตัวฝันเองเนี่ยไม่ค่อย
อืม
แต่อันนี้ไม่คาวไม่อะไรเลยอร่อยมาก
อันนี้ใช่ไหมครับต้อง
อะไรน้ำ
อันนี้คือน้ำ
ทาน
พริกกะปิ
พริกกะปิเลยค่ะ
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม เฮ้ยแต่ว่าเรามาร้านก๋วยเตี๋ยวเรายังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลยนะ อันนี้ไม่สนใจอะไรเลยเนาะกินอย่างเดียวว่าแต่ฉันนะคะ
<laughs> เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
เดี๋ยวเราไป
อร่อยครับ
ลองทำก๋วยเตี๋ยวไหมไปดูก๋วยเตี๋ยวไหม
อืม
นี่เลยต้องให้ทางร้านแนะนำเลยว่าจะต้องทำยังไงถึงจะอร่อยแบบนี้
อืม
ดีไหม
เออให้พี่ยุ้ยพาไปทำก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
ได้เลย
เดี๋ยวค่อยมากินต่อ
โอเค
ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปตรงก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
นะ
ไปครับไป
ได้ค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
เลยครับ
His children, loving them so very.